สคริปต์รีวิว 2026 Honda N-BOX ภาษาไทย ประมาณ 1,500 คำ Auto Garage Pro ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักรถยนต์ทรงกล่องที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน และในปี 2026 Honda ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่อัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี ความสะดวกสบายและความประหยัดนี่คือ Honda N-BOX 2026 รถเคคาที่ออกแบบมาเพื่อเมืองโดยเฉพาะ แต่ให้ความอเนกประสงค์เกินตัวพร้อมความกว้างขวางเกินขนาดรถที่แทบไม่มีใครล้มแชมป์มันได้อย่างแท้จริง สำหรับใครในไทยที่ชื่นชอบรถทรงกล่อง คันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ทั้งน่ารัก ใช้งานง่ายและคุ้มค่าแบบจัดเต็ม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Honda N-BOX ปี 2026 การออกแบบในครั้งนี้ Honda เลือกให้ตัวรถมีบุคลิกที่ทั้งเรียบง่ายและทันสมัยมากขึ้น บอดี้ทรงกล่องยังคงเป็นเอกลักษณ์ แต่ถูกปรับให้เส้นสายดูทันสมัยกว่าเดิม กระจังหน้ามีการออกแบบเป็นแนวยาวเรียบ พร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดและมีลวดลายภายในโคมที่ดูพรีเมียมมากขึ้น กันชนหน้าออกแบบให้ดูเรียบสะอาด แต่ยังคงความแข็งแรงสไตล์มินิแวนซับคอมแพคตัวรถมีขนาดกระทัดรัดตามมาตรฐานเคคาแต่ออกแบบให้ใช้พื้นที่ได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด ด้านข้างตัวรถยังคงจุดเด่นเรื่องประตูสไลด์ที่เปิดกว้างง่ายต่อการขึ้นลง โดยเฉพาะในเมืองที่พื้นที่จอดรถแคบ ทำให้ Honda N-BOX เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กผู้สูงอายุหรือผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูทันสมัยขึ้น พร้อมเส้นสายหลังคาที่สูงโปร่งทำให้ตัวรถมีบุคลิกที่น่ารักและใช้งานง่ายมากกว่าเดิม ด้านท้ายรถตกแต่งด้วยไฟท้ายเลดแบบทรงยาวที่ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนประตูหลังเปิดกว้างมากทำให้การใส่ของหรือขนสัมภาระสะดวกสุดๆ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Honda N-BOX ปี 2026 สิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกคือ มันกว้างกว่าที่คิดมาก เพราะ Honda ออกแบบพื้นที่ใช้สอยด้วยแนวคิดห้องโดยสารอัจฉริยะ ทำให้เบาะคู่หน้าและหลังมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือ แม้ผู้โดยสารตัวสูงก็ยังนั่งได้สบาย ตัวเบาะสามารถพับหรือปรับรูปแบบได้หลายแบบเพื่อรองรับการใช้งานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะนั่งโดยสารเดินทางไกลหรือขนของชิ้นใหญ่ความสูงใต้เพดานมากกว่ารถเก๋งทั่วไปแบบคนละระดับ ทำให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายเหมือนนั่งในรถตู้ขนาดเล็ก คอนโซลด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ให้เรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงหน้าจอสัมผัสกลางรองรับระบบ Honda Connect รุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ได้อย่างลื่นไหลระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิทัลใช้งานง่าย และให้ความเย็นสม่ำเสมอ กระจกบานใหญ่รอบคันช่วยให้ทัศนวิสัยดีมากทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นทั้งด้านหน้าและด้านข้างได้อย่างชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในเมืองได้อย่างดี เบาะนั่งใช้วัสดุผ้าคุณภาพดีนั่งสบายไม่ร้อนและทำความสะอาดง่ายเหมาะกับการใช้งานทุกวัน ในด้านเทคโนโลยี Honda N-BOX ปี 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่ให้ความปลอดภัยแบบเต็มระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคันระบบทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับใช้งานในเมืองได้อย่างมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติในบางรุ่น ที่สามารถจอดรถช่องแคบได้ง่าย แม้ผู้ขับมือใหม่ก็ยังสบายใจ ในส่วนของสมรรถนะ Honda N-BOX 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ K-Car ความจุ 660 cc แต่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นทั้งด้านการออกตัวและความประหยัด มีทั้งรุ่นแบบเครื่องยนต์ NA และรุ่นเทอร์โบสำหรับสายที่ต้องการการเร่งแซงที่ดีขึ้น โดยเฉพาะขับในเมืองที่ต้องการความว่องไว เครื่องยนต์ใหม่ให้แรงม้าที่เพียงพอสำหรับน้ำหนักรถที่เบา ทำให้การขับเคลื่อนเป็นไปอย่างคล่องตัวและไม่กินน้ำมันเกินความจำเป็น ระบบเกียร์ CVT รุ่นใหม่ให้ความลื่นไหลไม่สะดุดและช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึงระดับสูงสุดในกลุ่มรถเคคา พวงมาลัยไฟฟ้าให้น้ำหนักที่ดีในความเร็วต่ำ ทำให้เลี้ยวง่ายคล่องตัวโดยเฉพาะตามตรอกซอยที่แคบ ระบบช่วงล่างจูนมาเพื่อความนุ่มนวล รองรับพื้นผิวถนนในเมืองได้ดีแม้ขับผ่านถนนขรุขระหรือเนินลูกระนาดก็ยังคงให้ความสบายโดยรวม เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารลดลงจากรุ่นก่อน ทำให้การเดินทางไกลเงียบสบายมากขึ้นแม้จะเป็นรถขนาดเล็กก็ตาม ความเสถียรในการขับขี่ก็ยังคงดีเยี่ยมตามมาตรฐานของ Honda ด้านการใช้งานประจำวัน Honda N-BOX ถือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดรุ่นหนึ่ง โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-27 กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับรุ่นและรูปแบบการขับขี่ ทำให้ค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่ำมาก เหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถประหยัด ขับง่ายหรือผู้ที่เริ่มต้นมีรถคันแรกนอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับครอบครัวเล็ก เนื่องจากใช้งานได้ครอบคลุมทั้งการเดินทางในเมือง การรับส่งลูกหรือการขนสัมภาระ สำหรับเรื่องราคา Honda N-BOX ปี 2026 จะมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่น โดยราคาที่ญี่ปุ่นจะอยู่ในช่วงที่เข้าถึงได้ง่าย แต่ถ้านำเข้ามาไทยอาจมีค่าภาษีเพิ่ม ซึ่งทำให้ราคาสูงขึ้นพอสมควรอย่างไรก็ตาม ด้วยคุณค่าที่รถคันนี้มอบให้ทั้งพื้นที่ใช้สอยกว้างความปลอดภัยล้ำสมัยความประหยัดและความน่ารักของดีไซน์ทำให้เป็นรถที่หลายคนยังเลือกเป็นอันดับแรกในกลุ่มรถทรงกล่องจากญี่ปุ่น เมื่อสรุปภาพรวมทั้งหมด Honda N-BOX 2026 ยังคงรักษาตำแหน่งราชันแห่งรถเคคาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่รถเล็กแต่เป็นรถที่ถูกคิดมาเพื่อคนเมืองโดยเฉพาะ ใช้งานง่ายกว้างงบ